โอกาสวันนี้ขอนำทุกท่านมาที่อกุ้งเผาที่นี่อยู่ทางเลี่ยงเมืองจังหวัดขอนแก่น ร้านนี้บรรยากาศจะเป็นลักษณะคาเฟ่แล้วก็มีห้องแยกเป็นแต่ละห้องแล้วก็มีห้องรวมที่เป็นห้องใหญ่สามารถจองมาล่วงหน้าได้ บรรยากาศของเขาก็มีความสวยงามและเป็นการสร้างแบบคล้ายๆคาเฟ่ที่มีอยู่ทั่วไปที่เราได้พบนะคะ แต่ว่ามีความพิเศษก็คือที่นี่อาหารทะเลจะเด็ดมาก มาที่นี่สิ่งที่ต้องสั่งก็คือจะต้องเป็นอาหารทะเลอย่างแน่นอน ถ้าท่านใดที่ชอบ outdoor ก็ออกมาบรรยากาศข้างนอกได้ ถ้าท่านใดที่มาเป็นหมู่คณะและต้องการความเป็นส่วนตัวก็มีห้องรวมห้องห้องแอร์นะคะที่สามารถนั่งรับประทานเป็นคณะใหญ่ได้ มีความเป็นส่วนตัวและก็สามารถสั่งจองมาล่วงหน้าได้นะคะ ร้านอาหารที่นี่มีบรรยากาศที่ดูแล้วก็ให้ความสบายๆนะคะ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายภาพหลากหลายมุมด้วยกัน ความสวยงามที่รังสรรค์ขึ้นของเจ้าของร้านนั้นก็ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะคะ ได้ใช้ที่นี่เป็นแหล่งจัดเลี้ยงสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงและญาติมิตรต่างๆค่ะ ไปดูที่เมนูของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นห่อหมกนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟมาในมะพร้าวแบบนี้นะคะ การ display ของเขาก็ค่อนข้างให้ความรู้สึกว่า อืม luxu นะคะ น่ารับประทานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ ท่านที่ชอบของทอดๆหน่อย อันนี้ก็ให้รสชาติที่ดีนะคะ รับประทานตัดเลี่ยนกันก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับเรานั้นต้องไปที่เมนูนี้เลยค่ะ อันนี้ดิฉันชอบมาก อันนี้ก็คือเป็นกุ้งแช่น้ำปลาแต่อารมณ์กุ้งแช่น้ำปลาของเขาจะแบบดึงๆสู้ลิ้นมากเลยนะคะ คือแบบมันอร่อยมากๆเลย แล้วก็มีความสดมากเลย อาหารที่สดอร่อยนี่ก็คือบอกเลยว่า number one ดิฉันให้เมนูนี้เป็นเมนูชนะเลิศอันดับหนึ่ง ดิฉันจะทานแต่อันนี้นะคะเป็นหลักเลย อย่างอื่นก็จะแบบผ่านๆนะคะ พอผ่านๆ อันนี้คือฉันให้ที่หนึ่งสำหรับเมนูนี้ก็แบบทั่วไปค่ะ ทุกคนก็สามารถหาทานได้กับหลายๆที่ แต่ว่าถ้ามาที่ออกกุ้งเผาดิฉันแนะนำเลยว่าต้องเป็นกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ อยู่เมนูนี้ก็ยังพูดถึงกุ้งแช่น้ำปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเมื่อกี้นะคะที่ให้ดูไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ความอร่อยของหลายๆเมนูมันจะอยู่ที่ความจัดจ้านนะคะของรสชาติ แล้วก็มีความกลมกล่อมมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ก็อาหารอื่นๆก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็แวะเวียนมาทดลองรสชาติที่นี่ได้ค่ะ เปิดทุกวัน